สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะ วันนี้ก็พบกับแปมและพี่ปอนอีกเช่นเคยนะคะ
ใช่แล้วครับ
วันนี้จะพาทุกคนมาชมรถชุดอีกแล้วเนาะ หลังจากที่ก่อนปีใหม่แล้วก็ต้นปีแล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วเนาะ ก็จะมีรถเข้ามาเป็นชุดๆ ก่อนปีใหม่จะเป็นตัวไหนนะ
ก่อนปีใหม่เป็น
เดก้า 27 นะคะ
เลก้า 2.0
แล้วก็จะมีเป็นล็อตของ SCANIA P360 เข้ามาเนาะกับ 410 นะคะแล้วก็จะมีเป็นล็อตที่
ครับ
3 จะเป็นล็อตของ
360
360 อีซู 360 นะคะ
อิสุ
แต่ล็อตล่าสุดเนาะจะเป็นล็อตของ P360 ซึ่งเป็นล็อตที่ 2 ของ P360 นะคะ
ใช่แล้วครับ มาทั้งหมด25คัน
25 ค่ะใช่
แต่ตอนนี้ยังมาไม่ครบนะครับ
ยังไม่ครบ รู้สึกว่าจะมีมาตอนนี้จะ 20 คันแล้ว ประมาณ 18 ค่ะ
ใช่เป็น 20คันเนาะ
เท่าที่นับได้นะคะ
ยังมาไม่ครบนะ นี่พาดูรายละเอียดกันเลย
เอาดูรายละเอียดเนาะก็ถ้ารถชุดนี้นะคะ ความพิเศษของรถชุดนี้คือส่งงวดแค่ 38 งวดเท่านั้นนะ
เหลือแค่38งวด
ใช่ แล้วก็ใช้เงินอยู่แค่ 478,000 นะคะ ส่งงวดต่อไปอีกแค่ 38 งวด งวดละประมาณ 48,000 นะคะ 38 งวดเท่านั้น
นี่ อีกแค่38งวดเท่ากับว่าค่ารถอยู่เท่าไหร่นะ
ตกอยู่ประมาณ 1,850,000
1,850,000 ราคา
รถปี 60 นะ ลืมแจ้งว่ารถปี 60 นะคะ
ช่วงโอ้โห ได้รถปีใหม่ด้วยรถ 3ปี4ปีนะ
ใช่ ใช่ แล้วก็เลขไมล์อยู่แค่ประมาณ 200,000 ปลายๆ จนถึง 400,000 ต้นๆ
400,000 400,000ประมาณนี้นะ เลขไมล์ค้ากัน นะ
ใช่ใช่
ส่งอยู่ 48,000
ใช่ค่ะ 38 งวดเท่านั้นเนาะ
นี่ รายละเอียดมีนี่เลยครับนี่
คร่าวๆคร่าวๆ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาที่เบอร์แปมและเบอร์พี่ทิพย์เนาะ เบอร์แปมเบอร์ 0835954428 นะคะ ส่วนเบอร์พี่ทิพย์ก็เบอร์ 0946291494 แล้วจะพาไปชมเป็นคันๆไปแล้วกันเนาะ
พาเดินดู
สนใจคันไหนก็แคปหน้าจอหรือไม่ก็โทรเข้ามาถามได้เลยนะคะ
ครับผม
ไป คันแรกคันแรก โอ้คันนี้ติดจองไปแล้ว
มา อ๋อนี่เหรอ
ข้างบ้านเราเอง ข้างบ้านเราเพิ่งมาจองไป
<laughs> ข้างบ้านข้างเต็นท์เลยอะเจ้าประจำเจ้าใหญ่ด้วยเจ้านี้
ใช่ค่ะ
นี่ดู
ก็
AST
AT นี่เรียกว่าติดกันเลย
ติดกันไม่เกินไม่ถึง200โล
ไม่ถึง
ไม่ใช่ไม่ถึง200เมตร
200 เมตร โอ้ยโลมันก็ไกลไปพี่
เป็นลูกค้าที่ไกลไกล
ไกลที่สุดแล้วเราเคยส่งมอบรถไกลที่สุดก็แค่200 เมตรนี่แหละ
<laughs>
ก็นะคะ
เอเชียสเตลนะตอนนั้น
สำหรับคันนี้นะ นี่คันนี้ก็ทะเบียนนี้แหละ ก็สภาพมันมาก็ค่อนข้างโอเคอยู่
นี่สภาพ ภายนอก
ภายนอกโอเค
ตัวนี้ไม่มีชนเนาะ
ไม่มี
คันไหนที่อะไหล่มาไม่ครบพวกนี้เราก็จับใส่ให้ครบเนาะ
ใส่ให้ ได้เยอะที่สุด ได้เยอะที่สุด
เยอะสุด อะไรตัวไหนไม่มีจับใส่ให้หมดนะ
ใช่
เช็คหมดทุกอย่างยางเดิมราคานี้
ใช่ ใช่ค่ะ ราคา งบเท่านี้ยางเดิมนะคะ
ยางเดิมทุกคัน
แต่ว่าเราก็ใส่อะทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกือบครบที่สุดแล้วกัน
ใช่ครับ
เนาะ
ให้มันเดิมเดิมนี่รถพวกนี้ยังไม่ล้างนะ
ยัง
ยังไม่ล้าง ดูครับโลโก้ไม่มีเลยเกือบทุกคันเลย
ไม่มี
รู้จักถอดของแพงไปซะด้วย ตานกกิฟฟินเนี่ยตาสแกนเนีย
ก็จะมี1 2 3เนาะคันนี้คันที่3นะคะ
อันนี้คันนี้ล้างแล้ว
คันนี้ล้างแล้วเรียบร้อย
นี่ล้างแล้วนี่ดู ขาวเลย
หนูบังใช่ไหมหนูบัง
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เนี่ย ขาวเลยนี่โอ้สวย
เนี่ยความแตกต่างระหว่างล้างกับไม่ล้าง
ดูดิ อ้าวดูดิ
อันนี้ยังไม่ล้างนะ
เหลืองเหลืองใช่ไหมมันเหลือง
เหลืองหน่อยอันนี้ก็จะขาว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 นวลๆหน่อย
อันนี้ขาวเนาะ นี่ไง ด้านหน้าสวยทุกคันนะ
ตรงนี้มีแตะนิดนึง
กระจกเปลี่ยนได้ตรงนี้
ดูได้ดูได้
เนี่ยฮะซุ้มนมซุ้มล้อสวยหมดเลย
มาทำได้
มีอะไรครบหมดเลยนะเนี่ย
มาค่อนข้างครบอะ เนาะก็จะมีแค่บางคันที่ว่า
ชุดนี้
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มอเตอร์ยกล้อไม่มี
มอเตอร์ยกล้อไม่มีแล้วก็บางโคนมันมาไม่ครบ
มาไม่ครบเดี๋ยวจับใส่เนาะ
ก็เดี๋ยวใส่ให้นะคะ
ต้องใช้ได้นอนเพราะเป็น เพลาเดียว
ใช่ใช่
ยกล้อครับชุดนี้เกียร์ออปติคูด นี่สภาพ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างนะคะมีสภาพ
รู้จักถอดของแพงซะด้วยนี่ 2,000 กว่าบาทเลยเนี่ย
<laughs>
เบิกศูนย์อย่างเดียวเนี่ยกว่าจะได้ก็นานเหมือนกันเนี่ย
เอามีตรงนี้นิดนึง
คันนี้ มีรอยกระแทกแก้มด้านขวาเนาะ
นิดเดียวนิดเดียวทำได้อยู่
ไฟเบอร์ซ่อมได้พวกนี้ซ่อมได้
ซ่อมได้
ทำให้ได้พวกนี้ไม่ยาก นี่รถเพิ่งมานะ หลายคนคงจะรู้จักบริษัทนี้ดีอะนะ เขามีฉายาเขาอยู่แล้วบริษัทนี้
ฉายาว่าอะไร
<laughs> บอกไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เรามาดูด้านท้ายของแต่ละคันกัน
นี่ นี่ เห็นไหมซุ้มล้อนี่ ยางบังฝุ่นของไอ้สแกนเนีย
ก็ยังมีอยู่
เดิมอยู่เลยเนาะ นี่ล้างกันเนี่ยโคตรเลี่ยมอ่ะ เนี่ย
เราใช้น้ำยาของยี่ห้ออะไรนะ SCY Auto Part เนาะ
ใช่ครับ นี่เห็นไหม
ก็ท่านใดสนใจน้ำยาที่เราใช้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเบอร์แปมได้นะคะ
นี่น้ำยางล้างรถนะฉีดปุ๊บยิงเดียวเลย
ยิงหรือไม่ก็ทิ้
ไม่ต้องขัดถู
งฉีดทิ้งไว้สัก5 ถึง 10 นาทีแล้วก็ใช้น้ำ สายยางปะถ้าไม่มีน้ำแรงอะเนาะน้ำสายยางเราฉีดออก
นี่เห็นไหมล้างปุ๊บจะเลี่ยมทุกคันเลย ราคาแค่1,850,000
ประมาณ1,850,000 นะคะ
ส่งงวด 38 งวด
38 งวด 48,000 งวดละ 48,000
38งวด เท่ากับ3ปีไหม
3 ปีนิดๆนะคะ
3 ปีนี้ตามนี่ครับ ดูด้านหลังครับดูนะครับ นี่เก็บงานให้ทุกคัน นะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ เพราะแบตเตอรี่ใช้ไม่ได้สักคันนะครับตอนมา
มันพ่วงมา
นะครับ ยางก็ติดรถเลยนะครับราคานี้ไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับนี่
แต่มันจะมีบางคันที่มันยางระเบิดมาปะ
เดี๋ยวจับให้เปลี่ยนให้
เดี๋ยวใส่ยางสภาพดีให้
ครับดูแถวที่2นะตัวนี้ บางคันก็ จองไปแต่ยังไม่มา
ใช่ใช่
นะครับนี่
แต่จริงๆรถชุดนี้ก็คือ ก็มาได้วันสองวันแล้วเนาะ
ครับมาวันสองวัน
แล้วก็รอคิวเข้าล้างไงก็ยังไม่ได้เอาเข้าล้างเลยมีแค่2-3คันเองมั้งที่เอาเข้าล้างอ่ะ
ครับ
ว่าตอนนี้เรากำลังยิงยางกันอยู่นะคะ
ชุดก่อนนั้นชุดแรกนะมาเท่าไหร่มาวันแรกนี่ก็ไป
30กว่าคันเหมือนกัน
วันแรกไป15คันแล้ว
ใช่
นี่เป็นตัว ขายดีที่สุดของสแกนเนียด้วย P360
ถือว่าเป็นตัวประหยัดน้ำมันเลยนะ
โอ้ประหยัดสุดๆแล้วตัวนี้ นะ
อ่ะคันนี้มีตรงนี้หน่อยหน่อย
เนี่ยนี่นะ
แล้วก็ตรงนี้
ไฟเลี้ยวนะ อ้าวตาคันนี้มี
มีบางคันมีบางคันบางคันก็ไม่มี
อ๋อ นะครับอันนี้โดน กระแทกเบาๆด้านหน้านะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ตัว บันไดเหยียบนะ นี่ด้านหน้า สวยทุกคันนะครับรถบริษัทนี้ นะ ส่วนมากเป็นพวกซุ้มลงซุ้มล้อไม่มีเนี่ย อย่างเช่นคันนี้ไม่มีซุ้มลงซุ้มล้อนะ
ยางแตกด้วยนี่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  ยางระเบิดมาเห็นไหม
นี่ครับ นี่โอ้ ยกล้อได้อยู่
ได้อยู่แต่ก็เดี๋ยวเอายางดีๆใส่ให้แล้วกัน
เนาะมีเยอะแยะยางครับ
ยางเยอะยางเยอะวันนี้ถอดไปกี่คันวันนี้
อุ้ย
5 หรือ 6 คัน
5-6 คันเกือบร้อยเส้น นะ
แต่ใช่ว่ายางที่ถอดนี่คือเราจะขายแล้วไม่ใช่ไม่ได้เอาไปขายเราเอามาใส่นี่แหละ
ไม่แถมลูกค้าป่ะ
ไว้แถมไว้แถม
ใส่รถลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับ
อย่างบางเส้นลูกค้ามามันไม่ดีเราก็ต้องเปลี่ยนไปให้
นี่ ใช่ครับ แถมเป็นยางหลงยางอะไรพวกนี้นะ นี่มาดูสภาพแบบคร่าวๆนะ1,850,000นะครับก็ถูกครับได้รถปีใหม่ด้วยปี60นะ
ใช่เลขไมล์ก็ไม่ถือว่าเยอะนะ
สเปคเหมือนเดิมครับเหมือนล็อตที่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
นี่สองชุดนะ
มีสองแถวตอนนี้คือมีสองแถวมีสองแถวตรงนี้
แล้วก็มีด้านใน
แล้วก็ ใช่กำลังรอล้าง
กำลังล้างนะครับ
ก็ท่านใดนะคะสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะเดี๋ยวให้พี่ปอนทิ้งเบอร์แปมและเบอร์พี่ทิพย์ไว้ใต้คลิปให้อีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยหรือถ้าอยากเข้ามาดูรถก็ เข้ามาดูได้ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองนะคะถ้ามาไม่ถูกก็เข้า Google Map เนาะพิมพ์ว่าบจก.เช็คแชมป์มอเตอร์มันก็จะพามาตรงนี้เลยเนาะ
นะครับ ผมยืนตอนนี้ผมยืนอยู่ใกล้360นะ หัวลากตอนนี้เราเหลืออีกคันหนึ่งเนาะ
เหลือคันหนึ่งกำลังเก็บงานอยู่นะคะเป็นปี54
54ตัวนี้เลขไมล์จะเยอะหน่อย
เยอะหน่อยเยอะหน่อย
แต่ราคาพิเศษสุดแล้วเพราะเป็นคันสุดท้าย
ใช่แล้วก็เก็บงานให้ค่อนข้างเยอะนะ
นี่เลยประมาณนี้แหละนี่คือ
เนี่ยแหละเอาหล่อๆอย่างเงี้ยแหละ
เก็บบอลแบบนี้เลย
ใช่
นะคันนี้ติดจองผ่านไฟแนนซ์แล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บงานที่เหลือให้ลูกค้านะ
ใช่ค่ะก็สำหรับท่านใดเนาะหารถอยู่แวะเข้ามาชมรถได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปนี้แปมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปหน้าอาจจะเจอแปมหัดขับรถก็ได้นะพี่ปอนพูดเกริ่นๆไว้แล้ว
นี่ พาขับสแกนเนียวอลโว่ในขับง่ายสุดแล้ว
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
นะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย